อันนี้ก็ถอดมาแล้วนะครับ เป็นแผงคอยเย็นแล้วกันนะครับผมเรียกง่ายๆ ก็ข้างในนี้นะครับ เป็น ตัวแผงอลูมิเนียม เดี๋ยวเราต้องถอดล้างนะครับ ตัวนี้เป็น expansion valve ตัวที่ฉีด ฝอยที่ผมคาดว่าจะ ทำให้ pressure ในระบบมัน มัน drop นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้เดี๋ยวจะถอดไปเปลี่ยน อันนี้ของตู้หน้านะ ลักษณะตู้หน้าจะเป็น ตู้สั้นๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรถตู้นะพอดีมันก็เลยมีสองตู้ อันนี้เป็นตู้หลังนะครับ เป็นแผงยาวเลย แผงยาวอย่างนี้ มันก็เหมือนกันนะครับ หลักการเหมือนกันก็มี expansion valve เหมือนกัน มีทางเข้าทางออกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดออกแล้วก็ไปซื้อ ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น dryer นะครับ ถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะ เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ตัวเป็นตัวดูดความชื้นนะตัวนี้ ดูสเปคมัน receiver dryer นะครับ นี่ก็ สเปคมันประมาณนี้แล้วกัน เผื่อใคร มีรถตู้เก่าๆแบบผมแล้วอยากรื้อดูนะครับ นี่นะแผงคอยเย็นข้างหน้าผมตอนแรกกะว่าจะไม่แกะนะทีนี้มันทำงานลำบากนะก็เลย แกะแผงคอนโซลเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึง แต่ผมเคยเคยรื้อมาแล้วรอบนึงก็เลยพอรู้มุมรู้เหลี่ยมนะครับ ก็ ก็พอรื้อได้นะครับ มันจะอยู่บริเวณนี้ นะครับ แผงคอยเย็น ท่อน้ำยาก็เข้ามาจากข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะเป่าลมออกมาตามท่อนี้นะครับ มาที่ ข้างหน้าเรานะครับ อ่านี้ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะรื้อแผงคอนโซลออก งานใหญ่เลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยรื้อ เนี่ยครับรถตู้บางทีเขาจะมีตู้อยู่ทางข้างหน้านู่นนะครับ เป่าย้อนลงมาแต่ของผม ตู้อยู่ข้างหลังนะครับ แผงยาวเมื่อกี้มันก็จะ เป่าเข้าข้างในเป็นสองทางนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เป็นทางลมเข้านะ แล้วเราก็เนี่ยดูก็ด้านบนนะครับ มันก็จะเป็นลมออกมาตามช่องนะครับ ประมาณนี้ นี่คือหลักการทำงานของมัน อันนี้ก็เป็นสายนะครับ สายน้ำยา น้ำยาแอร์เข้าออกนะครับ เข้าแผงคอยเย็น อ่าทีนี้มาดู Air Dryer นะครับ เดี๋ยวใครจะ หาว่าผมโม้ <laughs> แล้วตู้เก่านะครับ เป็นนิสสัน Urvan อี ยี่สิบสาม นะตัวนี้ dryer ตัวนี้เขาติดมาไว้ข้างหน้านะครับ นี่นี่ทางขาเข้านะครับ แล้วก็ขาออก สองสองลายนะครับ มีขึ้นไปด้านบน กับไปข้างหลังนะครับ แผง น่าจะ ข้างหน้าข้างหลังประมาณนี้นะครับ dryer ก็ต้องเปลี่ยนด้วยอยู่บริเวณนี้นะครับ แผงนี้เป็นชุดรีเลย์นะครับ ตอนแรกผมจะจะย้ายทีนึงแล้วทีนี้ดูสายไฟมันนี่ อยากย้ายรีเลย์ออกจากตรงนี้เพราะนี้ด้านหน้ารถนะ เนี่ยครับเป็นไฟอยู่นี้ลมมันเข้าตรงนี้ทีนี้ เหมือน ลมมันไม่เข้าไม่สะดวกทีนี้ มันระบายความร้อนไม่ค่อยดีนะครับ แต่ พอมาดูทางเดินสายไฟที่เขาเดินไว้นะครับ ผมก็ปวดหัว <laughs> เอาแอร์ให้จบก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้ไดเออร์อยู่ตรงนี้นะครับ ถอด expansion valve นะครับอย่าไปขันตรงนี้โดยตรงนะ ไอ้ขันตรงนี้เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับถ้าเกิดมันไม่ออกมันจะบิดท่ออลูมิเนียมขาดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาประแจมาจับดีๆนะครับตรงนี้ ใช้ประแจตัวหนึ่ง จับที่เนี่ยมันจะมีเหลี่ยมอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวหนึ่งจับตรงนี้นะครับอย่าไปบิดแค่ตรงนี้อันเดียวนะครับเดี๋ยวผมหาประแจก่อน เนี่ยใช้ประแจสองตัวหมุนสวนทางกันนะครับ ฝั่งนี้ล็อกให้แน่นนะครับแล้วก็ หมุนตัวนี้ลง ชึบชึบโอเค มันแค่กึ๊บเดียวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ล็อกเนี่ยเราไปหมุนอันนี้เลยเนี่ยบางทีมันไม่ออกมันจะบิดท่อขาดด้วย นี่นะครับ ผมไม่รู้มันซ่อมได้หรือเปล่านะ มันก็มีสปงสเปคอยู่ข้างหลังนะครับ ไม่เป็นไรซื้อใหม่เลย ชืบชืบ ตู้ หลัง เงี้ยก้อนขี้หมาออกก่อน มันน่าจะแปะไว้เพื่อไม่ให้ น้ำมันกั่นตัวแล้วมันหยดลงตรงนี้นะ ผมว่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช้คำว่าน่าจะ ถ้าไม่แปะเนี่ยมันมันตรงเนี้ยมัน มีความเย็นนะเพราะฉะนั้นน้ำมันจะหยดแล้วมันจะ ขึ้นรามันจะเปียกภายในบริเวณ ที่ท่อวิ่งผ่าน มั่วนะเนี่ย <laughs> ผมไม่ใช่ช่างแอร์นะครับ แต่อยากลองทำดูนะครับ มันจะมีขดเนี่ยขดท่อทองแดงมา มาแปะกับท่อล่างนะ ผมว่ามันน่าจะ ตรวจจับ temp อ่ะพอตรวจจับ temp ปุ๊บ เมื่อ temp เปลี่ยน แก๊สภายในเนี่ยมันจะทำให้วาล์วข้างในเนี่ย หดขยายหรือเปล่า ผมว่าน่าจะหลักการเป็นอย่างนั้นอ่ะ temp อันนี้เข้า temp อันนี้เข้า อุณหภูมิหนึ่งขาออกอุณหภูมิหนึ่งมันจะ มันน่าจะมีผลในการ หดขยายวาล์วตัวนี้นะ อันนี้มั่วล้วนๆเลยนะครับ แต่มันต้องอย่างนี้แหละ <laughs> เพราะมันจะไปทำอย่างอื่นได้ยังไง ว่าอุณหภูมิเปลี่ยนในก๊าซอันนี้มันมันน่าจะมี ความไวต่ออุณหภูมินะครับ ชึบชึบ ออกแล้วอันนี้ตู้หลัง เห็นไหม นี่น่าจะเป็นสเปคมันนะ ไม่รู้ว่าต้องซื้อตรงตามสเปคเปล่าแต่ก็จะถือไปร้านด้วยนะครับ นี่ได้แล้วสองอันแล้วก็ air dryer นะครับหนึ่งอันที่ต้องเปลี่ยนแล้วก็ น้ำมัน คอมแอร์ นะครับประมาณนี้เดี๋ยวไปที่ร้านอะไรก่อน มีของเปล่าไม่รู้ วิธีไล่ลายนะครับผม ก็จะเอาถุงพลาสติกมัดไว้แล้วก็บีบ ลมออกงี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปยิงลมฝั่งตรงข้าม นะฝั่งนี้ก็จะมีสายอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเส้นไหนมันเป็นสายที่วิ่งไปนะครับเพราะมันลอดใต้รถเนี่ยหลายจุดบางจุดมันเป็นมุมอับนะครับเรามองไม่เห็น อันนี้ผมไล่คร่าวๆแล้วคิดว่าเส้นนี้นะครับเส้นนี้เป็นเส้นที่วิ่งไป ด้านหลังนะครับเช็คเพื่อความชัวร์ใช่ป่ะแล้วก็เอาลมยิงเข้าไปนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับเมื่อกี้ถุงพลาสติกมันแฟบๆอยู่นะครับถุงพลาสติกมันพองแล้วแสดงว่าลมมันวิ่งออกมาลายนี้นะครับอันนี้เป็นวิธีเช็คสายของผมนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน dryer ลูกใหม่นะครับ เป็นสามทางนะ dryer เพราะว่ามี ตู้อยู่สองชุดนะครับ แล้วก็ expansion valve สองตัวนะครับ อันนี้ผมซื้อมาตัวละ สองร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์พวกแคมรัดสายหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ด้วย อันนี้เป็น พวกน็อตซื้อมานะครับ เผื่อเหลือเผื่อขาด อันนี้แคมรัดสายน้ำมัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ ต่อ สายไฟเพิ่มบางจุดนะครับ ที่มันทำงานลำบาก ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะถอด กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้อุปกรณ์นะครับ ที่มีเดี๋ยวเราประกอบ กลับกันเลย